สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับงวดวันที่1ตุลาคมนะครับงวดหน้า นะครับ วันที่1ตุลาคมนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟันธงเลข3ตัวและ2ตัวล่างรัฐบาลกัน นะครับมีปากกากระดาษก็จดไปได้เลยนะครับนี่คือเลขที่เราฟันธงให้นะครับกับเลข3 4 5เวลาไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้ติดไว้นะครับ มีโอกาสถูกรางวัลสูงมาก นะครับแล้วเลขตัวนี้นะครับมีวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ1ปีที่ผ่านมานะครับ24งวด ไม่เคยผิดเลยสักงวดนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าคิดกันยังไงนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ผมได้ฟันธงให้นะครับ372นั่นเอง นะครับเลขออกไปที่662นะครับใครที่เลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลติดเลข2ก็มีโอกาสถูกรางวัลได้37ก็มานะครับ2ตัวล่างรัฐบาลนั่นเอง นะครับใครดูในงวดที่ผ่านมาคงพอจำได้นะครับ ส่วนในงวดนี้ก็จะเป็นเลขตัวนี้3 4 5เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดกันนะครับ1ปีไม่เคยผิดคิดกันยังไงนะครับ ใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับลองจำวิธีการคิดแล้วไปนั่งทำเองที่บ้านได้ นะครับ จดทุกครั้งเลยนะครับรางวัลที่1 2ตัวล่างเลขหน้าครั้งที่1ที่2ห้ามสลับกันนะครับเลขท้ายเช่นกัน1 2ห้ามสลับกัน นะครับผมคิดวันที่16กันยายนให้เลยนะครับเลขไปออกวันที่1ตุลาคมคืองวดหน้า นะครับเริ่มต้นให้ทุกคนตั้งเลข6ก่อน นะครับเลข6เป็นเลขคงที่นะครับต้องตั้งทุกครั้งเลยนะครับเป็นเลขคงที่ นะครับเราต้องใช้ในการบวกทุกครั้งนะครับเลข6ตัวนี้ นะครับตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการบวกนะครับให้ไปดูที่หลักแสนของรางวัลที่1หลักหน่วยรางวัลที่1หลักร้อยครั้งที่2เลขหน้า หลักร้อยหลักสิบครั้งที่1เลขท้ายนั่นเองทั้งหมดมีอยู่5จุดนะครับให้ทุกคนบวกรวมแต้มกันแล้วไปบวกกับเลขคงที่ตัวนี้ นะครับ6บวก2ได้8 8บวก9 17 7บวก0บวก0จะได้เลข7นะครับเรานำเลข7มาบวกกับเลขคงที่คือเลข6นั่นเอง นะครับบวกกันง่ายๆนะครับ6บวก7ได้13 3เพิ่มเป็น4 4เพิ่มเป็น5แค่นี้เอง นะครับลองไปคิดดูนะครับทำตามที่ผมวงเอาไว้ แล้วบวกกับเลขคงที่ตัวนี้ นี่คือผลลัพธ์งวดวันที่1ตุลาคม นะครับก็คืองวดหน้านั่นเองเวลาไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้ติดไว้นะครับ มีโอกาสถูกรางวัลสูงมาก นะครับนี่คือของฝาก ในคลิปนี้นะครับลองไปทำดูนะครับเป็นเลขเด่นนะครับ3 4 5นะครับเรารู้แล้วว่า3 4 5เป็นเลขเด่นทีนี้ไปดูการจับคู่3ตัวเลยนะครับ กับเลข662นะครับจับคู่กันยังไง นะครับเรามาดูเลข3ตัวนะครับว่าทำกันยังไงนะครับ ใครชอบคิดชอบคำนวณลองฝึกคิดไปพร้อมๆกัน นะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับย้อนให้ดูสัก2งวดให้ทุกคนพอเข้าใจ นะครับ แล้วก็จะมาทำวันที่1ตุลาคมไปพร้อมๆกัน นะครับอย่างเช่นงวดวันที่16สิงหาคมนะครับงวดนั้นที่ออกก็คือ867กับ28นั่นเอง นะครับทุกครั้งนะครับเวลาเราคำนวณนะครับเราจดตัวเลขให้ถูกต้องก่อนโดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่1ที่2นะครับต้องเรียงให้ถูกต้องเลขท้ายเช่นกัน นะครับบางเว็บไซต์นะครับเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่การคำนวณนะครับกองสลากตักตัวไหนก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง นะครับ วิธีการคำนวณนะครับทุกครั้ง ให้ทุกคนนำปีพศมาตั้งทำนะครับ หลักร้อยกับหลักสิบนะครับให้เราตั้งเลข5 6 7แบบนี้ นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับเราตั้งแค่2ตัวคือ6 7นะครับ2ตัวข้างหลังแบบนี้ ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับใครที่ดูในงวดที่ผ่านมาคงพอจำได้ นะครับหลักร้อยนะครับตำแหน่งที่เราต้องใช้ก็คือดูเลขหน้าครั้งที่1หลักร้อยกับหลักสิบตัวนี้รวมแต้มกัน และอีกจุดหนึ่งไปดูเลขท้ายครั้งที่1ในตำแหน่งหลักหน่วยตรงนี้ ทุกครั้งนะครับเราใช้จุดนี้ในตำแหน่งหลักร้อยนั่นเอง ส่วนหลักสิบนะครับให้วงไปที่หลักหน่วยของรางวัลที่1ไปบวกหลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาล นี่คือจุดแรกนะครับจุดต่อไปไปดูเลขหน้าครั้งที่1ในตำแหน่งหลักร้อยตรงนี้ ทุกครั้งนะครับจำไว้ให้ดีนะครับหลักสิบใช้จุดนี้ หลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่1นะครับแล้วดูเลขท้ายครั้งที่2นะครับ หลักสิบกับหลักหน่วยตรงนี้ มี3จุดนะครับหลักร้อยใช้จุดนี้หลักสิบใช้จุดนี้หลักหน่วยใช้จุดนี้ทุกครั้ง เรามาดูวิธีการตั้งตัวเลขนะครับ3บวก3ได้6นำมาตั้งตรงนี้ เลข7มาตั้งได้เลยนะครับแบบนี้7บวก8 15มาตั้ง นะครับแล้วก็เลข3มาตั้งได้เลย ส่วนหลักหน่วยนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับให้ทุกคนตั้งเลข5ทุกครั้ง เลข5ต้องตั้งทุกครั้งนะครับเป็นเลขคงที่นั่นเอง นะครับเสร็จแล้ว8บวก2ได้10 10บวก8ได้18นะครับเอาเฉพาะตัวท้ายนะครับมาวางในตำแหน่งนี้ เลข8นะครับ3ตัวนี้รวมแต้มกันนะครับมาวางตัวนี้ส่วนเลข5ต้องตั้งทุกครั้ง วิธีการบวกเลขนะครับ6บวก5 11คือ1นะครับ7บวก6ได้13ก็คือ3บวกให้เหลือตัวเดียวก่อนนะครับ1บวก3ได้4แล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็น5เป็น6เป็น7แล้วก็เป็น8นะครับจะมีอยู่5ตัวนะครับ5บวก5ได้10คือ0 3บวก6ได้9 0บวก9จะได้ 9 9 เป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 แล้วก็เป็น 3 แบบนี้ 5 ตัวเช่นกันนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ เราจะฟันธงแค่ 3 ตัวเท่านั้น5บวก6 11 คือ 1 นะครับ8บวก7ได้ 15 ก็คือ 5 1บวก5จะได้ 6 พอได้ 6 แล้วนะครับ เราก็นำเลข 6 ตัวนี้นะครับ มาตั้งเลยนะครับ 6 7 แล้วก็ 8 แบบนี้ ตั้งไว้ทั้งหมด 3 ตัวแบบนี้นะครับ เราฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเอง ทีนี้ตัวเลขที่เราจะมาจับกับหลักหน่วยตัวนี้ เราจะเลือกหลักร้อยแค่ตัวเดียว หลักสิบแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ หลักร้อยตัวนี้นะครับตำแหน่งสุดท้ายบวกกันได้ 9 หลักสิบตำแหน่งตัวนี้บวกกันได้ 8 นั่นเองนะครับ แล้วเราก็บวกกันนะครับ บวกตัวสุดท้ายตรงนี้9บวก6 9บวก7ได้ 16 นะครับ 6 ตัวแทนเป็นเลข 1 ตรงนี้8บวก7ได้ 15 5 ตัวแทนเป็นเลข 0 คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับ ผลบวกของ 5 นะครับ เราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ6บวก5 11 คือ 1 1บวก5ได้ 6 5บวก5ได้ 10 คือ 0 0บวก5จะได้ 5 ผลบวกของ 5 เราเรียกว่าตัวแทนเลขนั่นเอง วิธีการฟันธงตัวเลข ง่ายๆนะครับ สังเกตตัวที่มาพร้อมกันนะครับ จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดเลยในแต่ละหลัก ก็คือเลข 6 หลักร้อยนะครับ เลข 0 หลัก 10 นั่นเอง เราก็นำเลข 6 กับเลข 0 ตัวนี้นะครับ ไปวางข้างหน้า 6 7 8 ที่เราเลือกไว้นะครับ ก็จะเป็นเลข 606 607 แล้วก็ 608 นั่นเอง เลขก็จะได้ 3 ชุดแบบนี้นะครับนำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไปนั่นเอง เราคิดจากวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ออกวันที่ 1 กันยายนนะครับ งวดนั้นออก 606 แบบนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเราตัดเลขถูกต้อง หลักหน่วยที่เราฟันธงไว้ก็จะถูกแบบนี้นะครับ 3 ตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับ ไปลุ้นกันเอาเองรางวัลที่1นะครับ งวดถัดไปนะครับ เวลาเราจะคิดคำนวณอีกนะครับ เราก็ไปจดตัวเลขเรียงให้ถูกต้องอย่างที่ผมแนะนำนำปีพศมาตั้งทำนะครับ หลักร้อย หลักสิบตั้งเหมือนกัน ส่วนหลักหน่วยจะมีแค่ 2 ตัวคือ 6 7 นั่นเอง ตำแหน่งเดิมนะครับ หลักร้อยวงไปที่หลักร้อยกับหลักสิบครั้งที่ 1 เลขหน้า หลักหน่วยครั้งที่ 1 เลขท้ายนั่นเอง หลักสิบก็วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่ 1 ไปบวกหลักหน่วย 2 ตัวล่างรัฐบาล และอีกจุดหนึ่งไปดูเลขหน้าครั้งที่ 1 หลักร้อยตรงนี้ นะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่1หลัก10หลักหน่วยนะครับเลขท้ายครั้งที่2นั่นเอง ต่อไปก็ตั้งตัวเลขนะครับ1บวก7ได้8มาตั้ง เลข4เอามาตั้งนะครับ6บวก4ได้10คือ0ตรงนี้เลข1มาตั้ง ส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับให้ทุกคนตั้งเลข5นะครับหวังว่าคงพอจำได้นะครับเป็นเลขคงที่นั่นเองเลข5ตั้งทุกครั้งเลยนะครับ6บวก8ได้14นะครับ4บวก8ได้12มาวางตัวนี้ นะครับมาวางตัวนี้นะครับเลข2เลข5วางทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับเป็นเลขคงที่ นะครับบวกลงมานะครับ8บวก5 13นะครับ4บวก6ได้10คือ0บวกกันได้3นะครับ3เพิ่มเป็น4 4เพิ่มเป็น5เป็น6แล้วก็เป็น7แบบนี้ มีทั้งหมด5ตัวนะครับ0บวก5ได้5 1บวก6ได้7 5บวก7ได้12นะครับ2เพิ่มเป็น3นะครับ3เพิ่มเป็น4เป็น5แล้วก็เป็น6แบบนี้ หลักหน่วยนะครับฟันธงแค่3ตัวนะครับ5บวก6 11คือ1 2บวก7ได้9 1บวก9ได้10ก็คือ0นั่นเองเราก็นำเลข0ตัวนี้นะครับเอามาตั้งรอได้เลยนะครับ0 1แล้วก็2นั่นเองเพิ่มครั้งละ1แต้ม แบบนี้ทุกครั้ง นะครับทีนี้เราไปฟันธงหลักร้อยกับหลัก10ออกมานะครับเราจะเลือกมาหลักละตัวเท่านั้นมาวางข้างหน้าตรงนี้ นะครับตำแหน่งตรงนี้สำคัญนะครับหลักร้อยบวกกันได้4นะครับเดี๋ยวใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่า ตัวนี้คิดกันยังไงไม่ยากนะครับ หลัก10บวกกันได้9แล้วเราก็บวกกัน4บวก7 11คือ1นะครับ1ตัวแทนเลข6อันนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับผลบวกของ5นั่นเอง ตรงนี้7บวก9ได้16 6ตัวแทนเป็นเลข1ผลบวกของ5นั่นเอง ทีนี้เราก็มาฟันธงตัวเลขนะครับฟันธงตัวเลขเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ ฟันธงหลักร้อย มาพร้อมกันแบบนี้ ฟันธงไปที่หลัก10นั่นเอง เราก็นำเลข66ตัวนี้นะครับไปวางข้างหน้า012ที่เราเลือกไว้ ก็จะเป็นเลข6 60นะครับ661แล้วก็662นั่นเองแบบนี้ ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไปนะครับ วันที่1กันยายนออกวันที่16กันยายนงวดที่ผ่านมานั่นเอง662นะครับถ้าเราตัดเลขถูกต้องแบบนี้ เลขก็จะมีชุดหนึ่งนะครับที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ นะครับหวังว่าคงจะพอเข้าใจนะครับทีนี้สูตรการคำนวณนะครับ เป็นแนวทางการคำนวณที่ทุกคนสามารถคิดและทำเองได้แต่บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก นะครับทีนี้ตัวเลขนะครับจะตัดเหลือแค่3ชุดแบบนี้ได้ ทุกคนต้องรู้จุดนี้ มีวิธีคิด นะครับแต่ถ้าเราทำให้ดูตอนนี้นะครับอาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนั่นเอง นะครับเอาเป็นว่าใครอยากคิดเป็นทำเป็นชอบแนวทางการคำนวณแบบนี้ อยากได้สูตรนะครับ ทักมาหาผมได้เบอร์นี้ นะครับ 0952429504 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line ของทางช่องเรานั่นเอง นะครับใครอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับอยากคิดเป็นทำเป็น นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับหรือ โทรมาคุยก่อนก็ได้เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับเดี๋ยวแนะนำให้นะครับว่าทำกันยังไง นะครับผม ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่1ตุลาคมนะครับเราคำนวณจาก16กันยานะครับ มีเลขตัวไหนบ้าง นะครับเราตั้งเหมือนเดิมนะครับปีพศมาตั้งทำ แบบนี้ ฝั่งหลักหน่วยจะมีแค่2ตัวนะครับตั้งแบบนี้ วงไปที่เดิมนะครับหลักร้อยหลักสิบครั้งที่1เลขหน้า นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง นะครับฝั่งหลักสิบก็เช่นกัน หลักหน่วยรางวัลที่1หลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาลแล้วอีกจุดหนึ่งไปดูหลักร้อยครั้งที่1เลขหน้า หลักสุดท้ายนะครับหลักหน่วยวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่1และ หลัก10หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2นั่นเอง นะครับ2บวก3นะครับจะได้5นะครับตรงนี้เป็นเลข8มาวางได้เลย นะครับ2บวก7ได้9ตัวนี้เลข2มาวางได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับดูดีๆนะครับ ตรงนี้ เลข5ต้องวางทุกครั้ง นะครับเลข5ต้องวางทุกครั้งนะครับเป็นเลขคงที่6บวก0นะครับ6บวก0ได้6 6บวก8ได้ เท่ากับเลข14นั่นเองก็คือ4มาวางตัวนี้ นะครับบวกลงมานะครับ5บวก5ได้10คือ0 8บวก6ได้14บวกกันได้4นะครับ4เพิ่มเป็น5เป็น6เป็น7แล้วก็เป็น8นั่นเอง9บวก5 14 2บวก6ได้8 4บวก8ได้12 2เพิ่มเป็น3เป็น4เป็น5แล้วก็เป็น6จดไว้ดูได้นะครับหลักร้อยจะเป็นเลขตัวนี้หลัก10จะเป็นเลขตัวนี้ ส่วนหลักหน่วยนะครับเรามาดูว่าเลข3ตัวฟันธงเลขตัวไหนบ้าง11คือ1 4บวก7ได้1เช่นกัน1บวก1ได้2นะครับ เราก็เอาเลข2ตัวนี้นะครับมาวางรอได้เลยนะครับเลข2เลข3แล้วก็เลข4นั่นเอง เวลาเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 1 ตุลาคมนะครับฝากให้ทุกคนไว้พิจารณานะครับ เลือกตัวเลขที่มี 2 3 4 อยู่หลักหน่วยนั่นเอง มีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับทีนี้ หลักร้อยมีทั้งหมด5ตัวหลัก10มีทั้งหมด5ตัวนะครับเราจะเลือกตัวไหนดีแค่หลักละ1ตัวเท่านั้น ตัวนี้จะเป็นคำตอบ มีที่ไปที่มามีวิธีคิดนั่นเอง นะครับ เลือกตัวไหนหลัก10ก็เช่นกันตัวไหนแค่ตัวเดียวนะครับมาวางข้างหน้า แบบนี้ นะครับแต่ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดเนี่ย โครงสร้างจะเป็นตัวเลขแบบนี้ นะครับ4 5 6 7 8อันนี้ผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับหลักร้อย หลัก10 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับที่เราฟันธงคือ2 3 4นั่นเอง ถ้าใครสามารถที่จะนำตัวเลขทั้งหมด ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ลองจดไว้เอาไว้ดู นี่คือข้อมูลงวดวันที่1ตุลาคมนั่นเอง นะครับถ้าชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสูตรนี้เราสามารถนำไปพิจารณาในการตัดสินใจได้ นะครับและไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นเพราะว่าผมช่วยดูแลให้คำแนะนำทุกงวดอยู่แล้ว นะครับเราดูแลกัน1ปีนะครับ1ปีมีทั้งหมด24งวดนะครับเราคิดค่าครูแค่งวดละ50บาทเท่านั้นเองนะครับติดต่อเดี๋ยวนี้เราส่งให้ไปเลย นะครับวิธีการคิดการคำนวณทุกหลักนะครับโดยเฉพาะจุดนี้ จะมีบอกไปด้วยว่าตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวางเพราะว่าเราต้องเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาวางข้างหน้า นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับยินดีคำแนะนำทุกท่านนะครับผม ทีนี้เรามาดูสูตร2ตัวล่างกันรัฐบาลกันบ้าน สูตร2ตัวล่างรัฐบาลนะครับเราทำคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าคิดกันยังไง นะครับ สูตรที่เราส่งไปให้มีทั้งสูตร3ตัวแล้วก็2ตัวนั่นเอง สูตร2ตัวล่างมีแค่2หลักนะครับแต่วิธีการตั้งตัวเลข ตั้งเหมือนกันก็คือปีพศนั่นเองฝั่งหลัก10ฝั่งหลักหน่วยก็จะมี2ตัวนะครับ6 7ตัวข้างหลังแบบนี้ นะครับตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณนะครับไปดูที่หลัก10ก่อน ให้วงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่1และหลักร้อยครั้งที่1ครั้งที่2ของเลขท้ายนั่นเองมีแค่2จุดนะครับจำง่ายหน่อย นะครับ ฝั่งหลักหน่วยนะครับดูดีๆนะครับให้ทุกคนนะครับ นำหลักร้อยกับหลัก10ตัวนี้บวกกัน นะครับแล้วก็นำหลัก10ตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับไปบวกหลัก10ครั้งที่2เลขหน้า ตรงนี้ นะครับวิธีการตั้งตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ9กับ7มาตั้ง9แล้วก็7แบบนี้ นะครับ ฝั่งหลักหน่วยนะครับ8บวก6 6บวก8ตัวนี้ก่อนนะครับได้14มาวางตัวนี้ แล้วก็6ตัวเดียวกันตัวนี้นะครับมาบวกตัวนี้6บวก1ได้7 นะครับสูตรที่ส่งไปจะมีคำอธิบายนะครับว่าตัวนี้บวกกันและตัวนี้บวกกันนั่นเองนะครับเรายืดแต้มออกมา9บวก54นะครับ7บวก6 13นะครับ4บวก3ได้7 7เป็น8เป็น9เป็น0แล้วก็เป็น1มีทั้งหมด5ตัวนั่นเอง นะครับ ส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับเราฟันธงแค่3ตัวเหมือนกับสูตร3ตัวนั่นเองนะครับ4บวก6ได้10คือ0นะครับ7บวก7ได้14นะครับ0บวก4จะได้4ให้ทุกคนเพิ่มไป3แต้มนะครับได้7แล้วก็ได้0นะครับ ให้เพิ่ม3แต้ม แบบนี้เราฟันธงไปที่หลักหน่วย3ตัวแบบนี้ ส่วนหลัก10นะครับเราจะฟันธงมาแค่ตัวเดียว นะครับตัวสุดท้ายตัวนี้บวกกันได้7นำมาวางนะครับ แล้วเราก็บวกกันนะครับ7บวก7ได้14 4ตัวแทนเป็นเลข9ผลบวกของ5นั่นเอง ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้ง5ตัวนะครับเราใช้ตัวนี้ไปตัดออกมา เลือกตัวที่มาพร้อมกัน คือเลข9นั่นเองนะครับฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับ ไปวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ แบบนี้3ชุดเหมือนกันนะครับวันที่16สิงหาคมออกวันที่1กันยายนนะครับ94เห็นไหมครับ94 2ตัวจะถูกง่ายหน่อยนะครับ2ตัวมีทั้งหมด100ประตูนะครับเราถูกได้1ใน100นะครับถ้าเป็น3ตัวนี้เราถูกได้1ในพันนะครับ 1,000 ประตูนั่นเอง นะครับเลขที่ออกคือ9หลักหน่วยฟันธงถูกต้อง แบบนี้ งวดถัดไปนะครับคำนวณอีก ไปจดข้อมูลให้ถูกต้องออกมา ปีพศมาตั้งทำ แบบนี้ หลักหน่วยตั้งแค่2ตัวนะครับ หลัก10วงไปที่หลักหมื่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง นะครับจะจำง่ายนะครับมีแค่2จุด หลักหน่วยนะครับอย่าสับสนนะครับให้เอาหลัก10ตัวนี้เป็นตัวตั้ง ไปบวกหลักร้อยก่อน นะครับแล้วก็เอาหลัก10ตัวนี้ไปบวกหลัก10ครั้งที่2ตัวนี้ แบบนี้นะครับ วิธีการตั้งตัวเลข9กับ3มาตั้ง แบบนี้ นะครับ6บวก0ได้6นำมาตั้งตัวนี้ แล้วก็6ตัวเดียวกันนะครับไม่ใช่นะครับ0ตัวเดียวกันคือหลัก10นั่นเองบวกกับ2ตัวนี้ แบบนี้ นะครับแล้วก็บวกยืดแต้มออกมานะครับได้4ได้9ได้3นะครับได้4 5 6แล้วก็7แบบนี้ นี่คือหลัก10นะครับ6บวก6ได้12 2บวก7ได้9 2บวก9ได้11คือ1พอได้1แล้วเพิ่มครั้งละ3แต้มได้4แล้วก็ได้7แบบนี้ นะครับอันนี้เพิ่มครั้งละ3แต้มนะครับผมจะเขียนกำกับเอาไว้ นะครับทีนี้เราไปฟันธงหลัก10มาแค่ตัวเดียวนะครับตัวนี้สำคัญนะครับมีที่ไปที่มานะครับ ใครที่ได้สูตรไปแล้วนะครับ ไปคิดคำนวณแล้วก็ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้แต่เนิ่นๆใกล้ๆจะหายาก นะครับ1บวก7ได้8 8ตัวแทนเป็นเลข3นะครับผมบวกของ5นั่นเอง นะครับทีนี้เราเลือกตัวเลขได้ เลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ3เราก็นำเลข3ไปวางข้างหน้า เป็น3 1 3 4แล้วก็3 7นั่นเอง เลขจะมีอยู่3ชุดแบบนี้ วันที่1กันยาออกวันที่16กันยานะครับเลขที่ออกคือ37นั่นเอง เห็นไหมครับ เราตัดเลขถูกต้อง3หลักหน่วยเป็นเลข7ตัวที่ถูกคือตัวนี้ นี่คือผลงานในงวดที่ผ่านมานั่นเองกับสูตรตัวนี้ นะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจนะครับ ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับผมส่งให้ทั้งสูตร3ตัวและก็2ตัวนะครับวิธีคิดไม่ยากนะครับจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ เบอร์นี้เบอร์ติดต่อนะครับ 0952429504 นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับใครมีไลน์ก็พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปนะครับทักมานะครับหรือโทรมาคุยก่อนได้นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด็กและเยาวชนไม่แนะนำ นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมทีนี้2ตัวล่างนะครับถ้าเราจับคู่กัน เราจะมาดูงวดหน้า เรามาดูงวดหน้าว่าจับคู่ได้เลขตัวไหนบ้างนะครับเราคิดจาก16กันยายนนะครับไปออกวันที่1ตุลานั่นเอง ตั้ง5 6 7และก็6 7นั่นเองนะครับ วงไปที่เดิมนะครับหลักหมื่นรางวัลที่1หลักร้อยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง ตัวนี้นะครับบวกกันก่อนนะครับหลักร้อยบวกหลัก10ตรงนี้ แล้วก็หลัก10ตัวเดียวกันนะครับไปบวกหลัก10ครั้งที่2ตัวนี้ แบบนี้ นะครับ0กับ4มาตั้ง อันนี้คือคิดงวดหน้านะครับวันที่1ตุลาคมนะครับ เรานำข้อมูลจากงวดที่ผ่านมาคำนวณนั่นเอง นะครับที่เพิ่งออกไปคงพอจำได้นะครับ6บวก6 12นะครับ แล้วก็เอา6หลัก10ตัวนี้ไปบวก0ตัวนี้ได้เท่ากับเลข6นะครับบวกลงมานะครับ0บวก5จะได้5 4บวก6ได้10คือ0บวกกันได้5 5เป็น6เป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9จดไว้ดูได้เลยนะครับนี่คือหลัก10วันที่1ตุลาคม2บวก6ได้8 6บวก7 13นะครับ8 3 11คือ1เพิ่ม3ได้4เพิ่ม3ได้7นะครับเพิ่มครั้งละ3แต้มนี่คือหลักหน่วยวันที่1ตุลาคมนั่นเองเพราะฉะนั้นใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในตำแหน่ง2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ เลือก1 4 7หลักหน่วยมีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับทีนี้หลัก10นะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นเลข5ตัวนี้เราต้องรู้จุดนี้ นะครับใครที่ได้สูตรไปแล้วนะครับจะมีวิธีบอกว่าตัวไหนบวกกันมาวางนะครับจะมีแค่ตัวเดียวเรามาวางข้างหน้าตัวนี้ นะครับแต่ถ้าเราจับคู่ทั้งหมด นะครับถ้าจับคู่ทั้งหมดก็จะได้15คู่ได้ประมาณนี้5 6 7 8 9แบบนี้นะครับหลัก10หลักหน่วย1 4 7นะครับแบบนี้ นะครับถ้าเกิดใครสามารถที่จะนำตัวเลขทั้งหมดไปเสี่ยงได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ตัวเลขทั้งหมดนี้เราเลือกมาแค่3ชุดเท่านั้น นะครับแต่เราต้องรู้วิธีการคิดการคำนวณทุกจุดโดยเฉพาะตัวนี้นั่นเอง นะครับ3ตัวก็เช่นกันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับจะมีวิธีบอกตัวนี้ ว่าคิดกันยังไงนะครับ สูตร3ตัวก็เช่นกัน จะมีบอกว่าตัวนี้คิดยังไงเป็นตัวสำคัญนั่นเองเลขก็จะได้3ชุดเป็นสูตร3ตัวนั่นเอง นะครับ นี่คือวิธีการคำนวณที่ไปที่มาของเลข3ตัวและก็2ตัวล่างรัฐบาลในงวดวันที่1ตุลาคม นะครับใครอยากได้สูตรไปคิดเองอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับ 0952429504 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับหรือใครอยากจะโทรมาคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับ อย่าลืมนะครับช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เวลามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ